สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Moly tarot กันอีกแล้วนะคะแม่หมอจะไปในหัวข้อนี้เนาะ สาเหตุที่คนอื่นๆคิดไม่ดีกับคุณคือเรื่องอะไร คือเรื่องอะไรคะสาเหตุที่คนอื่นๆคิดไม่ดีกับคุณอ่ะมันเป็นเพราะอะไรหรอ แม่หมอก็อยากรู้นะ <laughs> เหมือนเป็นลูกดวงอยากรู้ไปด้วย สาเหตุเลยมันมาจากอะไรหรอ ทำไมถึงมีคนคิดไม่ดีกับคุณไม่ชอบคุณอะไรเงี้ยทำไมอ่ะ ขอใบแรกมาเลยจ้ะโอ้โห พลังงาน ทำไมเขาถึงจะไม่ชอบคุณล่ะ เพราะอะไรเพราะคุณเป็นราชินีวานอะเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองสูง เป็นตัวของตัวเองมาก เป็นผู้ที่สบายแล้วเป็นคนที่สบายแล้วเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตของตัวเอง บางคนเนี่ยแม่หมอมองใบแรกขึ้นควีนวานคุณอาจจะไม่ได้มีคู่นะบางคนโสดด้วยซ้ำแต่คุณมีเห็นไหมมีแมวคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงสัตว์อ่ะ คุณอาจจะเป็นคนชอบเลี้ยงอะไรแบบนี้ ไม่จำเป็นจะต้องมีแฟนนะแม่หมอมองว่าคุณอาจจะ ไพ่ใบแรกขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นคนโสดอ่ะ คลิปนี้ต้องมีคนโสดเข้ามาดูเยอะแน่ ต้องแบบคนที่แบบไม่มีแฟนในบางคนเนี่ยอาจจะไม่อยากมีด้วยเพราะอยู่กับน้องหมาน้องแมวคือมีความสุขแล้วไม่จำเป็นจะต้องหาอะไรที่มันปวดหัวมาอะไรประมาณนี้แม่หมอมีความรู้สึกนี้นะ แต่ทำไมมีแต่คนเขาถึง สาเหตุที่เขาไม่ชอบคุณคุณมันเด่นอ่ะ คุณมันเป็นคนที่ถึงคุณเป็นผู้หญิงคุณก็เป็นผู้หญิงที่ดูแบบมีอำนาจมีพลังมีเหมือน มีความแบบดูเป็นแบบผู้ดีผู้ใหญ่คุณนายคุณหนูอะไรประมาณอย่างเงี้ย แถมยังเป็นคุณหนูคุณนายที่ดูฉลาดด้วยไม่ใช่คุณหนูคุณนายที่แบบใช้เงินเฉยๆอะไรเงี้ยประมาณอย่างนั้นแม่หมอมีความรู้สึกแบบนี้นะใบแรกขึ้นควีนวานคุณเป็นแบบนี้แหละ ถึงแม้จะเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่แบบว่าดูดีดูแบบ เป็นผู้ชายที่ดูสวยอ่ะไม่ใช่ผู้ชายที่ดูแบบ ไม่ใช่ว่าไม่แมนนะแมนแต่แบบหน้าอาจจะเป็นผู้ชายที่หน้าสวยก็ได้หล่อแต่หน้าหล่อแบบสวยอ่ะเข้าใจไหม แบบหล่อด้วยสวยด้วยอ่ะผสมอ่ะแม่หมอมีความรู้สึกอย่างนี้นะถ้าเป็นผู้ชายนะแต่ถ้าคุณไม่หล่อคุณก็มีจิตใจที่เป็นเหมือนผู้หญิงอ่ะเป็นจิตใจที่โอบอ้อมอารีเป็นจิตใจที่ดีเป็นคนที่จิตใจดีอ่ะประมาณนี้เพราะสังเกตไหมมีดอกไม้อ่ะนั่นแหละแล้วก็ผู้ชายบางคนอาจจะชอบเลี้ยงแมวก็ได้นะหมายถึงคนที่เข้ามาดูนะเพราะว่าพลังงานรวมเนาะ ต่อดูซิแล้วมีอะไรอีกจ้ะสาเหตุที่คนอื่นๆคิดไม่ดีกับคุณโหใบแรกก็บ่งบอกแล้วจ้ะ คุณมันเด่นกว่าเขาอะ เห็นปะ เด่นยังไม่พอการงานยังดีอีก ชีวิตคุณมันดีอะชีวิตคุณมันเหมือนไปอยู่ในจุดที่ดีแล้ว ไปอยู่ในจุดที่แบบว่ามีความสุขไปอยู่ในจุดที่เป็นของตัวเอง ไปอยู่ในจุดที่ตัวเองแบบใช้ชีวิตแบบดีที่สุดแล้วอะแม่หมอมองนะไพ่พลังงานของคุณนะมันบ่งบอกเลยว่า บางคนเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องงานแล้วด้วย ไพ่สองอันขึ้นติดกันเงี้ย คุณประสบความสำเร็จในเรื่องงานแบบสูงมากเลยอะคือมันอยู่อีกขั้นหนึ่งแล้วมันอยู่อีกที่หนึ่งที่คนอื่นแบบได้แต่มองแล้วอะอาจจะเป็นคนที่คนอื่นๆนั่นแหละ ที่เขาคิดไม่ดีเขาอาจจะอิจฉาคุณนะแม่หมอมีความรู้สึกนะเพราะไพ่อะมันบ่งบอกว่าคุณเก่งในเรื่องงานอะคุณทำอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จอะคนอื่นเขาเห็นเขาก็ อิจฉาได้นะอิจฉาแล้วก็รู้สึกไม่ชอบ รู้สึกไม่ชอบความเก่งของคุณอะมันมีคนไม่ชอบความเก่งของคุณนะไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมากับควีนวานมันบ่งบอกเลยว่าคุณประสบความสำเร็จอะเผลอๆประสบความสำเร็จเกินหน้าเกินตาพวกเขาอะเกินคนที่เขาอยู่ข้างๆคุณหรือแม้กระทั่งเพื่อนคุณอะแม่หมอมีความรู้สึกว่าบางคนเนี่ย อาจจะมีแบบคนแอบไม่ชอบคุณด้วยนะ แบบแอบอะแอบแอบไม่ชอบ ต่อหน้าเนี่ยพูดดีเลย ยิ้มให้ แต่พอลับหลังเนี่ยโอ้โหอิจฉาจ้ะริษยาอยู่ข้างหลังเลยจ้ะประมาณอย่างนั้นเลยนะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะคุณมันมีอะไรที่ดีกว่าเขา ชีวิตคุณก็ดีการงานคุณก็ประสบความสำเร็จแล้วแปดไม้ยังขึ้นมาตอนนี้คุณมีความสุขกับการงานคุณแล้วอะโอ้โห แล้วดูไพ่ไปต่อไป คิงครับ เป็นคนที่ดี มีแต่คนรัก มีแต่คนชื่นชม คุณเป็นผู้หญิง คุณก็เป็นผู้หญิงที่แบบ มีแต่คนพูดถึงอะคุณเป็นผู้ชาย คุณก็มีแต่ผู้หญิงพูดถึงอะถ้าพูดถึงคุณเป็นผู้ชายนะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายพูดถึงคุณอะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าคนที่พูดถึงคุณมากคือผู้หญิง ผู้หญิงเนี่ยชอบเลยชอบคุณเยอะเลยเผลอๆคุณถ้าคุณเป็นผู้ชายนะแม่หมอว่าคุณอ่ะน่าจะแบบเป็นมีเสน่ห์อ่ะเสน่ห์คุณเยอะอ่ะผู้หญิงมาชอบเยอะ ชอบเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบที่หน้าตาคุณนะอาจจะชอบที่ความสามารถของคุณ หรือการที่คุณประสบความสำเร็จก็ได้เขาอาจจะชอบตรงนี้ แม่หมอว่าตรงนี้นะมันมีคนชอบเยอะ แล้วมันก็มีคนหมั่นไส้คุณเยอะด้วย ไม่ชอบคุณก็มีเยอะพอเราพูดถึงสาเหตุที่เขาไม่ชอบคุณคุณดูดิ เพราะอะไรเพราะคุณมีแต่คนรักคุณไง ส่วนน้อยหรอกที่ไม่ชอบคุณน่ะ แต่มันมีนะ คนไม่ชอบคุณมันมี เพราะมันเห็นคุณเด่นกว่า โดดเด่นกว่า ก็เป็นภัยนะจ๊ะ บอกเลย ถึงจะเป็นผู้ชายนะ คุณก็เป็นผู้ชายที่แบบเนี้ย คุณได้คิงครับอะเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วอะเสน่ห์คุณไม่ต้องพูดถึงเลยอะถึงเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่ดูอบอุ่น เป็นผู้ชายที่ใจดี เป็นผู้ชายที่แบบแบ่งปัน ให้ผู้ชายด้วยกันเองด้วย <laughs> ประมาณอย่างนั้นอ่ะใบนี้นะเหมือนอยากออก 8ดาบ 8ดาบขึ้นมาทำไมก่อน ทั้งๆที่พูดอยู่เนี่ย แต่แม่หมอมีความรู้สึกแบบนี้ 8ดาบขึ้นกับคิงครับ อย่างที่แม่หมอบอก คุณเด่นเกินจนมันทำให้คนอื่นเขาหมั่นไส้ คุณเด่นเกินจนทำให้คนอื่นเขาแบบ กลายเป็นเหมือนไม่ชอบคุณอะ เพราะความเด่นของคุณ คุณเป็นคนที่มีคนชอบเยอะอะ คิงครับอะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์อะ แถมยังเสน่ห์เรื่องงานด้วย เก่งในเรื่องงานอะ เพราะมันขึ้นกับไอ้8วานเนาะ เอกวานอะ มันขึ้นกับเอกวานแม่หมอบอกเลยว่าตัวคุณอะ มันขึ้น8 8สอดขึ้นกับคิงครับเนี่ย แม่หมอมีความรู้สึก ว่าตัวคุณอะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่า ทำอะไรประสบความสำเร็จแล้ว แล้วมันทำให้คนอื่นๆนะได้เห็น พอทำให้คนอื่นๆได้เห็นแล้วคนอื่น หมั่นไส้อะ หมั่นไส้มันจะเกินหน้าเกินตาไปแล้ว มันจะดีเกินไปแล้ว มันจะเก่งเกินไปแล้ว ประมาณอย่างเงี้ย มันเลยทำให้แบบ มันต้องมีคนคิดไม่ดีกับคุณอะ พูดง่ายๆ ด้วยความสามารถของคุณไง มีความสามารถเกินไป มีความเก่งเกินไป โดดเด่นไป โดดเด่นไปก็ไม่ดีอีก อ่ะ ต่อใบนี้นะ เห็นปะ อันนี้อะไร 10ไม้เท้า เนี่ยยังไม่ทิ้งจากการงานคุณเลยอะ ความประสบความสำเร็จของคุณอะ การที่คุณประสบความสำเร็จอะ มันทำให้คนอื่นหมั่นไส้จ้ะ จริง แต่คุณเป็นคนทำเยอะนะ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง คุณเป็นคนที่ทำอะไรเยอะ เหนื่อยนะ ขึ้นกับ8สอดด้วย เหนื่อย บางคนนี่โดนรังแกด้วย โดนรังแกจากคนอื่นๆนั่นแหละ หรือโดนรังแกจากที่ทำงานก็ได้นะ ถ้าพูดถึงว่าคุณไม่ได้มีธุรกิจอะ แม่หมอมองว่าคุณอะ อาจจะมีทั้งธุรกิจด้วย อาจจะมีงานหลายงาน แล้วก็ทำหลายงาน แล้วก็บางงานอาจจะต้องทำงานร่วมกับคนอื่น แล้วมันเหมือนคุณเด่นไปอะ เด่นก็เป็นภัยอย่างที่แม่หมอบอกอะ พอเด่นแล้วมันก็มีคนหมั่นไส้ หมั่นไส้แล้วก็อยากกลั่นแกล้ง อยากกลั่นแกล้งเสร็จก็ เอาไปพูดลับหลัง เอาไปนินทา เอาไปว่าร้ายอย่างเงี้ยก็มี แม่หมอมีความรู้สึกอย่างนี้นะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ขยันอะ ทำทุกอย่างไม่เกี่ยงเลย ทำได้หมด ยิ่งทำเยอะยิ่งเป็นจุดเด่น ยิ่งทำเยอะยิ่งทำให้เขาไม่ชอบ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบสิ่งที่คุณทำนะ ไม่ชอบการที่คุณแบบ จะเก่งเกินไปแล้ว จะทำได้ทุกอย่างเกินไปแล้ว ประมาณอย่างเงี้ย มันเลยทำให้คนแบบคิดไม่ดีกับคุณอะ นี่คือเหตุผลเลย สาเหตุมาจากตรงนี้เลย การที่คุณแบบทำได้ เก่งเกิน เก่งเกินไป ทำได้ทุกอย่างด้วย ถ้า10วานขึ้นมานะ คุณไม่เกี่ยงงาน แล้วคุณทำได้หมด ต่อไปอะไร ดู โอ้โห จัสติก นี่คือสาเหตุอีกอย่างเลยนะ คุณเป็นคนที่ มุ่งมั่น ตั้งใจ เวลาจะทำอะไรนี่ มุ่งมั่นมาก ตั้งใจมาก แล้วจะทำจนถึง จนให้ได้อะจนประสบความสำเร็จอะ เวลาคุณทำอะไรอะ คุณดูนะ Justice ยังขึ้นมา คุณเป็นคนมีความเที่ยงธรรมก็ที่หนึ่ง ซื่อสัตย์ก็ที่หนึ่ง แถมยังถือดาบด้วยคุณดูนะ ถือตาชั่งแถมยังไม่พอถือดาบด้วย เป็นคนที่ดุนะ ดุแต่ดุในแบบถูกต้องอะ เพราะคุณรู้ว่าคุณเป็นคนที่ถูกต้องอะคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกต้องอะ ในบางคนเนี่ยดุด้วย ทำงานก็เยอะแถมยังเป็นคนที่ดุ เคยโดนคนทำมานะ เคย เพราะมันมี8 ศอด แม่หมอเชื่อว่าสิ่งที่คุณโดนทำเนี่ย มันทำเพราะคุณทำอะไรหลายอย่าง คนอื่นเห็นแล้วหมั่นไส้อะ อาจจะโดนเขากลั่นแกล้งก็ได้ เพราะมันขึ้น8 ศอดอะ เผลอๆคุณโดนกลั่นแกล้งโดยที่คุณไม่รู้ด้วย เพราะมันเป็นเนี่ย น้องหมีโดนจับมัดแล้วปิดตาด้วย คุณไม่รู้ด้วยว่าเขาแกล้งคุณ แต่ว่าคุณผ่านมาได้อะ ถ้า10 วาเนี่ยโหหนักในหนักนะ ผ่านเรื่องร้ายๆมาเยอะนะ ผ่านการงานแบบมาเยอะนะ งานที่ทำเนี่ยผ่านมาได้ เพราะความสามารถของตัวเองล้วนๆแล้วเป็นคนที่ซื่อสัตย์ในเรื่องงานด้วย ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ ถ้าทำเดี๋ยวทำเอง ทำดีด้วย เวลาทำเองนี่ทำดีด้วย เด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเลย โดดเด่นเกิน พูดง่ายๆ ประมาณอย่างนั้น อ่ะต่อ ดูซิแล้วมีอะไร สาเหตุที่คนอื่น คิดไม่ดี คุณมันเหมือนเป็นคนที่แบบว่า ทำให้คนอื่นเขาได้เห็นตัวพวกเขาอะ เอ๊ะ เมื่อกี้ใบนี้มันตกมา เมื่อกี้เหมือนใบนี้มันตกมาแล้วนะ แล้วแม่หมอสับ แล้วแม่หมอก็ยังจับได้ใบนี้อีก คุณดูนะ7 ครับ ดูดิ สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันมาจากการที่คุณเลือกด้วย เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนฉลาด ขึ้นกับควีนวานด้วย คุณเป็นคนที่เวลาทำอะไรมักจะวางแผนก่อน แล้วก็ชัวร์แล้วว่าอันเนี้ยมันได้แน่ คุณก็จะทำสิ่งนั้น แต่แม่หมอมองว่าบางคนเนี่ย เคยเลือกผิดนะ เพราะในถ้วยเนี่ยมันมีงูด้วยเห็นไหม คุณเคยไว้ใจคนผิด เคยเลือกผิด อาจจะเลือกคนหรือเลือกงานผิด หรือเลือก partner ผิดก็ได้ แม่หมอมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันทำให้คุณได้บทเรียนอะไรหลาย ๆ อย่าง ในเรื่องงาน ไพ่อันเนี้ยนะ มันพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องงานเลย สาเหตุที่คนอื่นเขาไม่ชอบคุณ ที่เขาคิดไม่ดีกับคุณ เขาอิจฉาคุณเรื่องที่คุณทำงานเก่ง คุณเก่งในเรื่องการทำงาน ในเรื่อง คุณประสบความสำเร็จอ่ะ ประสบความสำเร็จเกินพวกเขา บางคนเนี่ยเขาอาจจะเริ่มพร้อมคุณ แต่เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนคุณอ่ะ บางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นหรืออาจจะเคยแกล้งคุณเนี่ยเหมือนแปดสอดเนี่ยอาจจะเคยแกล้งคุณก็ได้ แต่พอแกล้งแล้วทำไมคุณยังผ่านได้ประมาณอย่างเงี้ย คุณดูเด็กเจ็ดถ้วยยังมายืนยันน่ะ มันเกิดมาจากความสามารถของคุณ มันเกิดมาจากสิ่งที่คุณเลือกเอง สิ่งที่คุณเลือกทำอะ ในเรื่องงาน แล้วงานคุณอะมันเหมือน มันไปตีใส่พวกเขาอะ ตีกลับไปที่พวกเขาอะ สมมติมีคนมากลั่นแกล้งคุณเรื่องงานใช่ปะ เหมือนคุณจะล้ม คุณจะล้ม แต่อยู่ดีๆคุณลุกขึ้นมาแล้วลุกขึ้นมาแบบ ดังกว่าเดิมด้วย ดีกว่าเดิมด้วยในเรื่องงานนะ ประมาณอย่างนั้นนะเนี่ยคือสาเหตุเลยที่ <laughs> ทำให้คนอื่นคิดไม่ดีกับคุณ มันเด่นไป เด่นไปก็ไม่ได้เนาะ ตลกจัง คนสมัยเนี้ยมันมีแบบนี้เยอะนะ เด่นไปก็ไม่ดี ส่วนมากคนที่เด่นๆมักจะเป็น <laughs> ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สังเกตไหม ต่อไปอะไร ดู คุณดูดิ ชีวิตมันประสบความสำเร็จแล้ว ในบางคนเนี่ยมีครอบครัวสมบูรณ์แบบแล้วจ้ะ อยู่ในครอบครัวที่มีความสุข ถ้าบางคนไม่ได้มี ถ้าบางคนโสดนะ แม่หมอมองว่าคุณอาจจะมีความสุขในเรื่อง ครอบครัว ครอบครัวคือพ่อแม่ อยู่กับพ่อแม่ อยู่กับป้า อยู่กับลุง อยู่กับอะไรที่บ้านคุณนะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสามีภรรยานะ ประมาณอย่างนั้น แต่บางคนมีนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่คุณดูดิ บางคนอาจจะได้แต่งงานเนี่ย หรือแต่งงานไปแล้วด้วย มีนกด้วยเห็นไหม นี่มีคำนี้ด้วยเห็นไหม นั่นแหละ แม่หมอมองว่าชีวิตคุณตอนนี้มันเหมือนมันอยู่ในจุดที่ ดีที่สุดแหละ มีความสุขที่สุดแหละ งานอาจจะเหนื่อยนะ แต่ด้วยการที่คุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อ คุณทำได้อะคุณประสบความสำเร็จจากสิ่งที่คุณทำจนได้อะ แล้วตอนนี้เหมือนสิ่งที่คุณลงแรงลงมือไป สิ่งที่คุณทำไป มันเห็นแล้วไง มันเห็นแล้วเนี่ย มีความสุขแล้ว อ่ะ ต่อนะมีอะไรอีกคะ จะไม่ให้คนไม่คิดไม่ดีกับคุณได้ไง ชีวิตคุณมันเหมือนมันไม่มีที่ติอ่ะ มันเหมือนมันไม่มี ถึงแม้บางคนอาจจะไม่ได้ร่ำรวยนะ เพราะตั้งแต่เปิดมาแม่หมอยังไม่เห็นไพ่เหรียญเลย บางคนอาจจะไม่ได้รวยแต่รวยความสุขอะคุณเข้าใจไหม ไม่ได้รวยเงินแต่รวยอย่างอื่น รวยการงานก็ได้ รวยความสุข รวยผู้คนที่อยู่รอบๆก็ได้ หรือรวยในที่บ้านก็ได้ เพราะเนี่ยมันพูดถึงเกี่ยวกับบ้านนะ อ่ะ ต่อไปใบนี้นะ โอ้โห เห็นปะ คุณน่ะมันเป็นคนที่คิดต่าง คิดนอกกรอบ ไม่เหมือนกับเขา ทำอะไรก็ไม่เหมือนเขาด้วย บางคนเนี่ยเขาโดด สมมติว่าเขาทำงานมาพร้อมคุณ แล้วเขาเจอปัญหา เขาล้มเลยนะ เขาไปไม่เป็น แต่คุณไม่ คุณเป็นคนที่คิดไม่เหมือนใครอ่ะ นี่ แม้แต่โดนจับมัด <laughs> โดนจับมัดห้อยหัว คุณก็ไม่ได้กลัว ไม่ได้คิดว่ามันเป็นอุปสรรคอะเพราะมันขึ้นกับไอ้ตัว King Cup ด้วย มีคนมองคุณผิดไปเยอะนะ เพราะอะไร เพราะคุณทำไม่เหมือนเขา แต่สิ่งที่คุณทำกลับเป็นสิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จอะเนี่ย คุณทำไม่เหมือนเขา แต่คุณประสบความสำเร็จอะแปลกไหม คุณคิดว่าคุณโดนแปดดาบแล้วคนอื่นอาจจะมองว่าคุณโดนแปดดาบคุณไปต่อไม่ได้ แต่คุณไปต่อได้ โดยการที่ทำไม่เหมือนคนอื่นอะ แต่การที่คุณทำไม่เหมือนคนอื่นมันประสบความสำเร็จมันเหมือนมันไปกระแทกใส่พวกเขาอะมันเหมือนมันไป กระตุ้น ต่อมที่คิดไม่ดีกับคุณอะให้พวกเขาอะคนอื่นๆอะ เพราะอะไรเพราะคนอื่นเขาโดนมาเหมือนคุณ สมมติคนอื่นเขาโดนแปดสอดเหมือนคุณอะเขาไปไม่เป็นนะแต่คุณนี่มีเหมือน มีแบบ มีทางหลายทางอะถ้าเปรียบเป็นเรื่องทางเนาะ คนอื่นก็อาจจะมีทางเดียว คนอื่นมีทางเดียว แต่คุณเนี่ยมีแบบ แทรกมาเป็นซอยอะมีทางเดียวแต่มีซอยด้วยเข้าใจไหม ก็คือมีงานหลายงานอะสมมุติว่าคนอื่นเขาอาจจะคิดงานนี้งานเดียวแล้วเขาไม่มีงานอื่นแล้ว แต่คุณ ไม่เกี่ยงอะคุณทำได้หมด แล้วคุณเลือกงานแบบที่มันเหมาะกับคุณด้วย คือคุณเป็นคนฉลาดอยู่แล้วใบแรกขึ้นควีนวานอะ คุณฉลาดคิดอยู่แล้วอะ เป็นคนที่มองการไกลด้วยนะ มองอะไรใหม่ๆ ไม่ได้ย่ำอยู่กับที่นะ แล้วก็ชอบทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นด้วยอะขอใบนี้เหมือนอยากออก เห็นปะโอ้โห นี่ Wheel of Fortune ผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ผ่านเรื่องราวดีๆมาก็เยอะ ผ่านเรื่องราวเจ็บปวดมาก็เยอะ เพราะมันขึ้นกับตัวแปดสอดด้วย แม่หมอมองว่าคุณผ่านอะไรมาแบบ ล้มลุกคลุกคลานมา มากอะ ล้มลุกคลุกคลานมาด้วยตัวเองด้วย ทำได้เพราะตัวเองเป็นคนที่เก่ง ถึงจะทำไม่เหมือนคนอื่น แต่ว่าประสบความสำเร็จไปแล้วนะ ตัวคุณประสบความสำเร็จไปแล้ว Wheel of Fortune ขึ้นมาตอนนี้เหมือนชีวิตคุณ มันหมุนไปเรื่อยๆอะมันไม่มี stop แล้วอะมันไม่มีหยุดแล้วอะ แล้วมันหมุนไปในที่ที่ดีอะมันไม่ใช่หมุนกลับอะ มันเป็นหมุนไปไม่ใช่หมุนกลับนะ เปรียบเสมือนชีวิตคุณมันหมุนไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นดีขึ้นเหมือนเปิดประตูอะเจอแสงเจอแสง หรืออาจจะเปิดประตูเจอบ้านใหม่ เจอสิ่งดีๆอะไรเงี้ยประมาณอย่างนั้น แม่หมอมองอย่างนี้นะอ่ะต่อ ดูซิแล้วสาเหตุที่คนอื่น เขาไม่ชอบคุณอยู่แล้วล่ะค่ะ ชีวิตคุณมันดีกว่าพวกเขา ขนาดเจอเรื่องร้ายๆมายังผ่านไม่ได้เลยอะมันขึ้นกับ Wheel of Fortune ด้วยอะคุณคิดดูดิ คุณเจอคนความมุ่งมั่นคุณมันสูงนะ ขึ้นกับ8ไอ้ขึ้นกับ10 Wand ด้วยอะคุณเป็นคนมีความมุ่งมั่นที่แบบ เวลาคิดจะทำอะไร มักจะต้องทำให้ได้ จะทำจนกว่าจะประสบความสำเร็จอะ คุณจะล้มเป็น10รอบคุณก็ทำ คุณคิดว่ามันจะต้องมีสักวันที่แบบมาประสบความสำเร็จเนี่ย คุณดูดิ คุณดูไพ่คุณ คุณเป็นคนที่ ถึงแม้จะ เจ็บหรือโดนกลั่นแกล้งหรือโดนทำลาย คุณอาจจะล้มไปนะ แต่ล้มแป๊บเดียวเท่านั้นนะคุณก็ขึ้นมาใหม่ แล้วขึ้นมาใหม่มันไม่เหมือนเดิมอะขึ้นมาใหม่มันดีกว่าเดิม มันดีจนคนอื่นต้องพูดถึงคุณ จนคนอื่นทำให้คนอื่นไม่ชอบคุณอะ จนทำให้คนอื่นคิดไม่ดีกับคุณ เพราะเขาหมั่นไส้เขาอิจฉา ตัวคุณเป็นอย่างนั้นไหม คุณลองไปสังเกตคุณนะ ถ้าคุณเจอไพ่ ถ้าคุณเจอคลิปเนี้ยแม่หมอเชื่อเลยว่า คุณเคยเจอแบบเนี้ยมา แล้วทำมาได้ด้วยตัวเอง เพราะอะไรเป็นคนที่ยืนหยัด ฝ่าฟันมาด้วยตัวเอง บางคนเนี่ย คือคุณน่ะไปพูดกับคนอื่นเขาไม่เข้าใจหรอก คุณจะรู้ตัวเองดีที่สุด อ่ะต่อ มีอะไรอีกคะ ดูซิ สาเหตุที่คนอื่นๆคิดไม่ดีกับคุณ เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนเหมือน ถ้าพูดในเรื่องแบบไม่ดีอะเนาะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าตัวคุณอะ ไม่ฟังใครนะ ฟังแค่ตัวเอง อ่ะต่อไปอะไร สี่ถ้วยไหม ถึงแม้จะมีคนช่วยคุณเนี่ย หรือคุณอาจจะมีคนที่แอบช่วยคุณกันอยู่ก็ได้นะ คนที่คิดไม่ดีกับคุณมันก็มี แต่คนที่เขาชอบคุณอะ เพราะอะไร คุณเป็นคนที่แบบจริงใจอะ ซื่อสัตย์อะ เป็นคนที่ยึดความถูกต้อง มันมีคนชอบคุณอยู่แล้ว แต่เขาอาจจะไม่เคยบอกคุณก็ได้ว่าเขาชอบคุณ คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ หรือคุณรู้แม่หมอก็ไม่รู้ แต่แม่หมอมีความรู้สึกว่าสี่ถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกถึง คุณอาจจะเก็บถ้วยเอา ก็คือความรู้สึกของตัวเองอะ เก็บเอาไว้ใช่ปะ มีคนอยากจะมอบให้คุณเหมือนกันนะ แต่เหมือนคุณอะเป็นคนที่แบบว่ามั่นใจตัวเองอะ ข้อเสียของคุณเลยคือ คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงนะ อย่างเช่นคำว่าเวลาจะทำอะไรจะทำจนสำเร็จอะ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะในเรื่องเนี้ย คนที่เขาไม่ได้มองว่าคุณดีเขาก็จะไม่ชอบไง แต่คนที่เขามองว่าคุณดี คนที่เขารักคุณ คนที่เขาชื่นชมคุณน่ะ มันมี แล้วเผลอๆมีคนแอบชอบคุณด้วยนะ บางคนโสดเนี่ย ถึงคุณโสดแต่มันมีคนชอบคุณแต่คุณไม่ได้มองอ่ะ คุณไม่ได้แบบอยากมีอ่ะ มีใครอ่ะ มันเป็นพลังงานรวมแม่หมอต้องอ่านแบบนี้นะ อ่ะต่อ สี่ถ้วย การที่เก็บถ้วยให้ตัวเองก็ได้นะ ก็คือเก็บความรู้สึก ตอนนี้เหมือนเป็นตัวของตัวเองเยอะแล้วอะ เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองมาก อ่ะ ต่อไป ใบนี้นะ6 เหรียญ คุณต้องทำเยอะนะ แม่หมอมองว่าคุณทำเยอะ ไพ่เนี่ยมันมีแต่ไพ่ที่แบบเกี่ยวกับ ด้านความรู้สึกและด้าน การทำงานอะทำเยอะ แต่คุณเป็นคนที่จิตใจดี แม่หมอบอกเลยนะ คุณเป็นคนที่จิตใจดีอะ บอกเลยว่าเบื้องบนอยู่กับคุณนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณนะ ถึงจะไม่มีวันนี้ แต่วันหน้าแม่หมอเชื่อว่าคุณจะมี บางคนประสบความสำเร็จไปแล้วเพราะมันมีเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้มีประสบความสำเร็จในเรื่องเงิน แต่คุณมีเรื่องอะไร คุณรวยในเรื่องความคิด คุณรวยในเรื่องการงาน มันอาจจะไม่ได้มากแต่ มันอยู่ได้อะมันสามารถเอาไปช่วยคนอื่นได้เนี่ย คุณเป็นคนที่จิตใจดีเห็นไหมเนี่ย ชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วย คนที่ตกทุกข์ได้ยาก คนที่ด้อยกว่าคุณ คนที่มีน้อยกว่าคุณอะ คุณช่วย แม้คุณจะไม่ได้มีเยอะแต่คุณก็ช่วยเขานะ แม่หมอมองคุณเป็นคนแบบนี้ ถึงบางคนเนี่ยโดนทำมา แต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งนิสัยตัวเองนะ นิสัยที่ชอบช่วยคนอื่นน่ะ มีความเจ็บแหละ มีความรู้สึกเสียใจแหละ มีแบบเอามาคิดบ้างแหละ แต่เวลาเจอคนเดือดร้อนน่ะ ก็ช่วยเขาตลอด เจอคนไม่มีก็ช่วยเขาตลอด บางคนอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องเงิน อาจจะช่วยเรื่อง ทำกับข้าวหรือให้ของอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แม่หมอมองนะ อ่ะต่อ มันเป็นสาเหตุเลยนะ ที่ทำให้คนอื่นหมั่นไส้ <laughs> ขึ้นใบแรกแถว3ด้วยนะ เพราะคุณจะรู้ว่าแม่หมอจะชอบเปิดแถว3แค่2ใบเนาะ แม่หมอไม่อยากพูดเยอะ ไม่ใช่หรอก <laughs> คือไม่ อันนี้เป็นการดูดวงแบบของแม่หมอ เป็นรูปแบบของแม่หมอ อ่ะ ต่อไปใบนี้จ้ะ ไพ่ใบสุดท้าย คิงเหรียญออกมาจ้า บางคนอาจจะร่ำรวยนะ บางคนอาจจะไม่ได้ร่ำรวยมาก แต่ก็ช่วย มันบ่งบอกถึงตัวคุณน่ะ ถึงจะไม่ได้ร่ำรวยมาก แต่ก็ดูเหมือนร่ำรวย ดูเป็นคนมีอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้มีเรื่องการเงินก็ได้ อาจจะเป็นมีเรื่องความสามารถ มีในเรื่องการงานไง คุณอาจจะไม่ได้ช่วยคนอื่นเรื่องเงิน แต่ช่วยในเรื่องแบบอื่นก็ได้ อย่างเช่นไปทำบุญบ่อยๆ อย่างเช่น เรื่องงานช่วยให้คนที่เขาไม่มีงานมาทำงานกับคุณอย่างเงี้ยก็มี แม่หมอมองอย่างนี้นะ มันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้คนอื่นๆคิดไม่ดีกับคุณน่ะ สาเหตุหลักๆเลยคือ คุณอาจจะไม่มีแต่เขามองว่าคุณมี คุณอาจจะไม่ได้รวยแต่เขามองว่าคุณรวย อิจฉาพูดง่ายๆ อิจฉาหมั่นไส้ เห็นแล้วหงุดหงิด เห็นแล้วแบบคันลูกตาประมาณเนี้ย หมายถึงไอ้พวกนั้นนะ หมายถึงคนที่คิดไม่ดีกับคุณนะ มันมีคนมันคิดไม่ดีกับคุณแน่นอน มันคือมี8ศอดอะเนี่ย นี่ เขาเห็นว่าคุณชีวิตคุณมีความสุข เขาเห็นว่าคุณเป็นคนฉลาด เขาเห็นว่าคุณเลือกทางเดินที่ถูกต้องของคุณแล้วอะ เออ เห็นแล้วรับไม่ได้จ้ะ ทำไมไม่ไปทำชีวิตตัวเองให้ดีเนาะ มายุ่งอะไรกับคุณเนาะ เออ แปลกเนาะคนพวกนี้ อ่ะ นี่ก็จบแล้วเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่หมอเนาะ แล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ส่วนใครที่ support ค่าครูแม่หมอ แม่หมอก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ลูกดวงทุกๆคนก็มีความสุขความเจริญ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ